Remember that a different path will yield different results.
สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Diablo สาม Challenge Rift ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม Pattern of Justice Monk นะครับ โดยก่อนอื่นเราก็จะพูดถึงเซตโบนัสของ Pattern of Justice กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
These
Pattern of Justice นั้นเมื่อครบ
won't go down easily.
สองชิ้น Skill Sweeping Wind
A well-deserved
จะใช้รูนได้ทุกรูน และเราจะเดินเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก stack ของ Sweeping Wind นะครับ เมื่อครบ สี่ ชิ้น เมื่อใช้สกิล Tempest Rush จะทำให้เราถูกโจมตีเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะเพิ่ม Spirit Generation หรือว่าการเพิ่มมานาเรา ห้าสิบ หน่วยนะครับ เมื่อครบ หก ชิ้น การใช้สกิล Tempest Rush กับ Sweeping Wind พร้อมกัน จะเพิ่มขนาดของ Sweeping Wind และจะโจมตีแรงขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพันเปอร์เซ็นต์ โดยใน Challenge Rift ครั้งนี้ก็จะมีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่ใช้คู่กันก็คือไอเทม Balance ไอเทม Balance นั้นจะทำให้ Tempest Rush Damage เพิ่มขึ้น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อสกิล Tempest Rush โจมตีโดนศัตรูน้อยกว่า สาม ตัว จะทำให้ Critical Chance ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ โดยสกิลหลักที่เราจะใช้ใน Challenge Rift ครั้งนี้ก็จะมี สอง สกิลด้วยกัน สกิลแรกก็คือสกิล Sweeping Wind ที่จะทำให้มีลมหมุนรอบตัวเรา และเก็บ stack เมื่อโจมตีโดนศัตรูนะครับ ส่วนอีกสกิลที่เราจะใช้ก็คือสกิล Tempest Rush ที่เป็นสกิล damage หลักของเรานะครับ สำหรับวิธีการเล่นใน Challenge Rift ครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรวุ่นวายครับ เมื่อเข้า Challenge Rift แล้วให้เรากด buff ด้วย Sweeping Wind ก่อน เสร็จแล้วให้หมุนด้วย Tempest Rush ไปเรื่อยๆนะครับ ข้อควรระวังของ Challenge Rift ครั้งนี้อย่างเดียวก็คือพยายามอย่าให้ Spirit เราหมด ซึ่ง Spirit เราจะสามารถ Regen ได้จากการที่เราวิ่งใส่ศัตรูนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ Sweeping Wind นั้นมันจะมีช่วงเวลาของมันอยู่ ดังนั้นการเลี้ยง stack ของ Sweeping Wind ก็ถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรทำใน Challenge Rift ครั้งนี้นะครับ ซึ่ง Challenge Rift ครั้งนี้เป็น Challenge Rift ที่ค่อนข้าง straightforward หรือตรงไปตรงมาและเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นและเก็บไอเทมฟรีได้อย่างง่ายดายเลยนะครับสำหรับครั้งนี้
Feel the wrath of Yitar!
ผมจะขออนุญาตรันคลิป Challenge Rift ครั้งนี้จนจบเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูวิธีการวิ่งของผมและแมปคร่าวๆสำหรับ Challenge Rift ในครั้งนี้นะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ใต้คลิป หรือเพจ Facebook หมีเหงา Channel นะครับ โดยในเพจนั้นจะมีการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Diablo สาม และเกมอื่นๆที่ผมเล่น รวมทั้งไลฟ์สตรีมเกมที่ผมเล่นอยู่เรื่อยๆด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ในเพจ Facebook เลยนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
The Rift Guardian approaches.